ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาหรือเรียนรู้เกี่ยวกับการ ถอดประกอบหรือการเปลี่ยน blower นะครับ blower เมื่อใช้งานไปนานๆนะครับก็เกิดการชำรุดเสียหายเนื่องมาจากว่า ใบพัดนะครับกรณีแรกก็จะเป็นใบพัดเกิดการแตกนะครับ ทำให้มีเกิดการ เสียงดังนะครับขณะหมุนเมื่อใบพัดแตกนะครับอันที่สองคือแปรงถ่านจะหมด นะครับ แปรงถ่านจะหมดทำให้ มอเตอร์นั้น หมุน บ้างไม่หมุนบ้างนะครับหมุนสะดุดหรือความเร็วรอบ เป็นไปตามไม่เป็นไปตามที่เราสั่งต้องการนะครับเนื่องมาจากแปรงถ่านกระแสไฟฟ้าไหลไม่สะดวกนั่นเองนะครับเราก็จะทำการถอด ตัว blower ออกมาเพื่อเปลี่ยนหรือบำรุงรักษาหรือทำความสะอาดนะครับโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปในรถก่อนนะครับตำแหน่งที่ blower จะอยู่นั้นก็คือ ตำแหน่งคอนโซลด้านหน้าด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายตรงที่นั่งของผู้โดยสารด้านหน้านะครับ สังเกตมองหาลิ้นชักเก็บของนะครับ จากนั้นเราก็เปิดลิ้นชักเก็บของออก นะครับเสร็จแล้วก็ ถอดนะครับวิธีการถอดลิ้นชักเก็บของก็ ใช้มือสองมือจับแล้วก็ดึงออกมาเลยเนื่องจากว่าเขาจะมีตัวล็อก รถรุ่นใหม่จะมีตัวล็อกอยู่สองตัวนะครับถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจเราก็ ลองตรวจเช็คดูก่อนว่า เจ้าลิ้นชักตัวนี้นะครับขันยึดน็อตด้วยสกรูล็อกหรือเปล่าแล้วก็ถอดสกรูแล้วก็ค่อยถอด ลิ้นชักเก็บของออก นะครับ หลังจากนั้นพอถอดลิ้นชักออกเราก็จะเห็นตัว เสื้อโครงของตัวยึด blower นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับจะเห็นกล่องสีขาวๆแล้วก็ด้านล่างจะเป็นมอเตอร์ blower อยู่ จากนั้นเราจะขั้นตอนต่อไปแล้วก็ จะเริ่มถอดนะครับโดยอันดับแรกก็ถอด สายไฟก่อนนะครับแจ็คสายไฟที่เข้า blower นะครับ แจ็คออก โดยใช้ มือหนีบ บีบนะครับตัวล็อกแจ็คแล้วก็ดึงออก นะครับ หรือบางรุ่นก็อาจจะไม่มีตัวล็อกนะครับ เมื่อสายไฟออกแล้วต่อไปเราก็ทำการนะครับถอดสกรูยึดหรือน็อตยึดตัว blower นะครับ ส่วนมากจะมี สามถึงสี่ ตัวนะครับใช้อาจจะเป็นไขควงแฉกประแจเบอร์แปดหรือเบอร์สิบ หรือประแจดาวก็แล้วแต่ชนิดของรถหรือรุ่นที่ผลิตออกมานะครับ แล้วก็ถอดน็อตยึดออก ครับ เมื่อถอดน็อตยึดออกแล้วนะครับ ตัว blower ก็จะ ถูกดึงออกมา อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ดึงออกมาจากด้านทางด้านล่างนะครับเมื่อ blower หลุดออกมานะครับแล้วก็ใช้มือประคองแล้วก็ดึงออกมานะครับ จากนั้นแล้วก็นำ blower มาทำความสะอาดในกรณีที่เราไม่เปลี่ยนเราต้องการบำรุงรักษาเราถอดทำความสะอาดเราก็ สามารถใช้ผ้าเช็ดนะครับใบพัด นะครับเช็ดคราบฝุ่นคราบอะไรออกแล้วก็น้ำล้างน้ำแป๊บถ้ามีเครื่องฉีดความดันสูงก็สามารถฉีด นะครับได้ง่ายมันก็จะหลุดได้ง่ายนะครับ ข้อควรระวังก็ไม่มีอะไรมากนะครับอย่าให้น้ำเข้า ในตัวมอเตอร์ซึ่งเขาซีลไว้อย่างดีแล้วโอกาสเข้าจะน้อยมากนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการตรวจเช็ค ตัว blower ครับว่ามันทำงานลักษณะไหนหรือหมุนอย่างไรนะแล้วก็ มันมีสองสายนะครับตัว blower แล้วก็ต่อเข้าแบตเตอรี่บวกลบครับดูทิศทางการหมุน นะครับแล้วก็ลักษณะเมื่อหมุนแล้วจะมีเสียง หรือมีเสียงผิดปกติหรือเปล่าก็แล้วแต่นะครับ ในกรณีที่เราถอดออกมาและเราต้องการเปลี่ยนนะครับ มันชำรุดแล้วเราฟันธงแล้วว่ามันเสียหายแน่นอนเราก็นำตัวอย่างนะครับไป ซื้อไปร้านอะไรนะครับไปซื้อ นะครับ ซื้อตัวอย่างไปนะครับแล้วก็ จัด blower ตัวใหม่มานะราคาก็จะประมาณเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่ยี่ห้อ นะครับของแท้ของเทียมนะ จากนั้นเราก็นำมาประกอบ ย้อนกลับ ครับนำมอเตอร์ blower สวมเข้าไปนะครับ ขันสกรูล็อก เข้าเหมือนเดิมนะครับเสียบแจ็คสายไฟนะครับ ขันให้แน่น จากนั้นก็ใส่ลิ้นชักเก็บของให้เรียบร้อยปิดแล้วก็ ทดสอบนะครับสตาร์ทเครื่องลองทดลองเปิด แอร์แล้วก็ดูสังเกต blower นะครับ ลักษณะการบำรุงรักษาหรือการเปลี่ยน blower ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับมีอะไรจะคอมเมนต์ให้ ทำเรื่องอะไรอีกก็ แจ้งมาได้นะครับและอย่าลืมกดให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ